คนเรานี่ผมว่าถ้ามีข้าวให้กินก็ใหญ่ทั้งนั้นแล้ว
นี่แหละโยมพระไม่เคยมีก็จิรู้สมบัติไอ้ตะเข้าเนาะ เลี้ยงคนนี่มันเลี้ยงยากเลี้ยงยากก็ควายก็ง่วงโง่ยิ่งกว่าหมาก็แมวดอกเด็กคนเองนี่นะครับอาจารย์
นี่จะว่าโยมนั่งฟังเทศนี่โง่ก็วัวก็ควายก็หมาก็แมว
ที่ว่าโยมนางอะไรพระเทศแพร่มแพร่มนี่ก็โง่ก็ควายก็ง่วงดอกเด็กครับ
พระนี่ก็โง่ก็ควาย องค์ไหนเหรอ
ก็องค์นุ่นแล้ววะ
ป้าจ๋าเลย
โง่จีตายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคนนี่คือมนุษย์ มนุษย์นี่มาจากมนะแปลว่าใจอุตยะแปลว่าสูง
ดูทั่ว ถ้าไม่มีพ่อมีแม่
มนุษย์นี่เจตใจสูง มนุษย์นี่เป็นผู้เจตใจสูง
โง่จีตายมาใจสูง
ฉลาดกว่าวัวกว่าควาย
ฉลาดแท้ๆ
เพราะคนนี่สามารถเอาวัวเอาควายไปไถนาได้
นี่
มีวัวควายบ้านไหนเอาคนไปไถนาเบิง
โอ้คนฉลาดก็ควายก็งัวนี่
ใช่
เอาควายไปไถนา
แมน
ฉลาดแต่แท้เนาะคนนี่เนาะ ใครเดินตามก้นควายที่นี่
ก็ เอาก็คนละวะ
รับตาฉลาดก็มาทำไมไม่เดินออกนามันเบิง โง่จะตายไปเดินดูก้นมันอยู่นั่นน่ะ
ยัง งั้นนี่มนต์ซึกไปเดินน้ำนาควายว่ายังไง
โง่จะตาย
ใครไปไถนาไปเดินน้ำนามันหรอ
ฉลาดเอาแท้
เจ้าประคุณ
อะไร
คนนี่ฉลาดเพราะสร้างบ้านเองอยู่ได้
นี่
สร้างบ้านอยู่ได้สร้างวัดว่าอารามได้ วัวควายบ้านไหนเคยไปสร้างคอกอยู่เองเบิง
คนฉลาดจะทำบ้านอยู่
ใช่
ใครเป็นที่ขาไปทำคอกให้มันอยู่นั่นเอา
ก็คนละวะ
เฮ้ยโง่กับมันละวะ ทำคอกให้อยู่ยังไม่พอกลัวยุงจิกัด
ทำไม
ไปซื้อผ้าแยกมาล้อมๆกลัวยุงกัดโง่จิตาย
เจ้าประคุณครับ
ครับ
ผมว่ายังไงคนก็ฉลาดเพราะทำมาหากินเองได้
ฉลาดยังไง
เจ้าประคุณอย่างก็คนนี่ไปเกี่ยวเขากินเองได้ วัวควายไหนเคยไปเกี่ยวหญ้ากินเองเบิง
ใครละเป็นจีขาไปหาบยาให้มันกินอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ว่าไปได้ก็คนละวะ
เฮ้ยโง่มันแล้วก็มันละวะ แม่นางกินข้าวแค่จะตายน้ำจะขันที่ลก ตักน้ำแม่จะขันที่ลก นั่งดูโทรทัศน์เฉย
เอา
ไอ้บัดทิ้งว่าไปล่ามตากแดดควายไปล่ามตากแดดเอาไว้โอ้ยหิวน้ำจะตายแล้วหาบเหาะเหาะเหาะไปเป็นที่ขาให้มันกินนั่นน่ะ
ทำไม
โง่จะตายนั่นน่ะ
โอ้
ถ้าพ่อแม่
เดี๋ยวเจ้าประคุณ
ไม่เลี้ยงไม่ดูมาดู
ว่ามาตรงนี้ยังไม่พอดอก
ครับ
เพราะว่าเจ้าประคุณต้องบอกเหตุผลว่าวัวควายนี่มันฉลาดยังไงคนนี่โง่ยังไงเอา
เอาคนนี่แต่พ่อแม่ไม่เลี้ยงไม่ดูไม่อุปถัมภ์คำชูมาทั่ว
ทำไม
ไม่อุปการะมามจะใหญ่โตมาขนาดนี้หรือ
เป็นยังไง
ใช่ไหมอาจารย์ว่าอ้าวกลัวจะเลี้ยงจะดูมาที่พ่อแม่ลำบากลำบนขนาดไหนไม่เหมือนคนทุกวันนี่ดอกเด็กครับ
ทุกวันนี้ยังไง
คนทุกวันนี่มันสบายเลยครับ
สบายยังไง
หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สอง
สองคน
มีอาหารสำเร็จรูป
อาหารอะไร
รุ่นโยมอ่องโยมด้วงงอจะมีอะไรล่ะอาจารย์
เดี๋ยวนี้มันมีอาหารอะไร
เดี๋ยวนี้มีไอ้นั่นเด
อาหารอะไร
ซีรีแลก
โอ้แต่ก่อนมีไหมล่ะ
รุ่นโยมด้วงโยมอ่องจะมีซีรีแลกสมบัติอะไรแล้ว
มีอะไร
มีแต่ซีรีแลกเด
โอ้มันคนละบริษัทนี่
ซีรีแหลกเงาะลำบากที่ตายหุงข้าวสุกแล้วก็โคตรข้าวใส่ปากกับบดยับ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 
ถ้าเกิดแม่เคี่ยวหมากเรา
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะผสมเรียบร้อยแล้ว
ป้อนได้เลยไหมล่ะ
ยัง
ทำยังไง
ต้องคายใส่ใบตองคายใส่ภาชนะ เอาไปข้างตะไฟ เอาไม้กลาด เสร็จแล้วก็จะปลงมาหลากพักคีไปคนไปคน
คนทำไม
ไม่ให้ท้องมันอืด
โอ้
เสร็จแล้วมาดูเด้อคนนี่มันโง่กว่าควายกว่างัวยังไงครับ
โง่ยังไง
พอเสร็จแล้วแม่ก็นั่งเหยียดขายาวเอาลูกนอนยาวตามขา แม่ตะกอนก็จะไม่ใช่ช้อนน้อยตักเขาป้อนลูกเขาว่ามันเลี้ยงยาก
เขาใช้อะไร
เขาใช้แก่นมะขามเป็นช้อนพายเขาตักเขาป้อนลูกเขาว่ามันเลี้ยงง่ายแมงไอ้นั่นไม่ค่อยกวนก็ว่างั้น
แมงวันนี่
ไม่ใช่
แมงหวี
ไม่ถูก
แมงดา
เอ้าโยมนะเขารู้ดี
แมงซีระโคง
โยมนะเขารู้ดี
แมงเสียบ
แมงไอ้แนวนั้นนะ
แมงมุม
ผีทมกกันนะ
ว่าก็ว่าไปไปไร
ไม่ให้ออกชื่อยังไปออกชื่อเดี๋ยวที่เขาชักปัดปัดบนธรรมาสอีกแล้ว
ทำไม
เป็นแลจานบุญเติมหิวกันเทศก็จะว่าอีกแล้ว
ที่อยากโยมสมตั้งกันเทศให้ผีชมกอีกกันหนึ่ง
นั่นแหละอาจารย์ครับมาดูตัวคนมันโง่ขนาดไหนครับ ตักเขามาจ่อริมฝีปากลูก
ยังไง
อ้าปากกินเขาก็อายเป็นไอ้นางโง่ใหญ่
ทำยังไงจีอาเป็นเหรอ
ก็สอนมันแล้วว่ามันโง่
สอนยังไง
อาสลุกอาสลุกอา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 
แล้วใครเราอา
แม่นะว่าอา เห็นแม่อามันก็หาก็เริ่มแม่ยัดเอาเขายัดใส่ปากแมบ
กืนแมบ
กืนเลือกไอ้นางโง่ใหญ่เอาลิ้นดุดเขาทิ้งแพลด
แม่ทำไง
ใสพลุด
ลูกทำไง
ดุนแพลด
แม่ทำไง
หัวในโปใสพลุด
ลูกทำไง
ดุนแพลด
แม่ทำไง
ใสพลุด
ลูกทำไง
ดุนแพลดอยู่จะอย่างงี้อมอาหารได้แล้วเคี่ยวเป็นก็สอนมันอีกแหละ
สอนยังไง
มัมสลุกมัมมัมมัม
อะหม่ำหม่ำหม่ำ
มัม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 
อะหม่ำหม่ำหม่ำ
มัมมัมมัม พอกินเป็นแล้วเคี่ยวเป็นแล้วจีถ่ายนักถ่ายแบบก็สอนมัน
เอ๊ะถ่ายนักก็สอนนะ
สอนให้มันหนาโง่เรา
สอนยังไง ก่อนอวยพร สุนทร นา ประสาท รูปมาขอโอกาส กล่าว คาถา โนมมโน เง วาโม ทนามเดญาติโยมที่มา บำเพ็ญ ศีลทาน
มาแล้วอบรมบ่มปัญญา ฟังเทศนา ทุก ทุกท่านจอง ตั้งจิตเกตเว อาจารย์สังเกตดูโยมไหมล่ะ
สังเกตยังไง
พออาจารย์ว่าโยมก็หันควักไปดูปากองค์นุ่น
พอจารย์เติมว่า
หันควักมาดูปากองค์นี่
โอ้จักกี่มององค์ไหนก็ไม่มองโยมก็ได้
ก็ยังว่า
คอจะเคล็ดเมื่อแหละเวลาฟังเทศจบนั่น เดี๋ยวเดินตะแคงคอไปลูกหลานจะถาม
ใช่
แม่ยาย
ทำไม
มาแต่ไหนมาเช้าคือเห็นดีๆอยู่
โอ้ไปฟังเทศ
พระไหนมาเทศเหลา
จานเติมกับจานหยด
เป็นไงพระไปทำคอเคล็ดเมื่อเป็นยังไงเหลา
โอ้ยก็แนวท่านนั่งคนละฟังกูก็หันไปก็หันมาเลยคอเข็ดมึงเอ้ย
<laughs>
ไม่อยากให้โยมมองไม่อยากดอก
ทำยังไง
ให้โยมสมควรเก็บขาปากสักก็เงียบแล้ว
เอา
พอดูเด้อ
ทำไมจะรู้ใครมองไม่มองล่ะ
อาจารย์นั่งตอนก็ดูซุมนี่ทั่ว
โอ
ผมจะดูซุมนู่นให้นั่งอยู่นู่น
้ ถ้าเกิดใครมองปากล่ะ
เก็บเลย
เอา
ไม่ยาก มาเทศนา
โสดนาโสสัง ลาภเต ปัญญัง โปรดนาตั้งใจฟัง คุณยอมจะ ฟังด้วย ดีง จะมีปัญญา บรรเทากามัง อารมณ์ มันเอง
อย่าคิดฟังด้วยวางให้มันดูหนังดูลิเก นะ จะเตีย กันสารละครลิเก นะข้าต้องการให้เราและท่าน รู้ มา มัว
เขาเยา เขาอยู่ ให้เราหัวเราะลืมแม่ ลืมพ่อ ลืมโลกลืมมาพวงไปลอง ลิเก เสียจน ลืมต ตัวเฝ้าเมามัวง แต่มัง ยัง
ส่วนการเทศมีเจตนาจำนงท่านเลิกลงน้ำกิเลสตัณหา ยุกเจตัง ในสังขารา พิจารณา กายของตน
ตัด ความรัก หักโทสะ ดับโมหะ เสียด้วย เหตุผลเตือนให้ สำนึกรู้สึกตอน เลิกกังวล ในกามคุณ
เกิดนาปัญญาคนคว้า ความจริงอาเน เป็นสิ่ง ไม่เสื่อมสูญบำเพ็ญศีลทานละเอาไว้เป็นทุนจงเลิกบาปทำบุญ แต่เชิญบาน
ท่านอย่า ลง พะวง แต่โลกสุขแล้วมีโศก ไม่เป็น แก่น สารถึงแม้ จะมา ให้พอประมาณมัน วิจารณ์ ว่าตาม เป็นจริง
เกิดนาเป็นคนนาทุกคนต้องตายไม่ว่าโยมชายนะ หรือว่าโยมหญิง ยา จกราชา นะก็อย่าประเวงล้วนนะเป็นสิ่งที่ไม่ จีรัง
ถึงมี สมบั ติ บรมมาจากก็มีเกียรติศักดิ์ และความมั่งคั่ง ก็ไม่ อาจเสือหรือว่าจ้างองค์มัจจุรัง ไม่รอเวลา
ถึงพร้อมก็ต้องพรากรา ก็ต้องละ จามนะต้องห่างนะ สเนหา ถึงพ่อและแม่บุตรธิดา ก็ไม่อาจมา ช่วยป้องกัน
ยามเรามวยก็ใครช่วย เราได้ จะหนีขึ้นไป อยู่บน สวรรค์ก็จำต้องพรากลงจากวิมาน เพราะยมบาลไม่รับ มาสินบน
ถึงคราวตายแน่คุณยอม ยาแก่ก็ไม่มีตายแน่เราหนีนะ มาละไปไม่พ้นจะเป็นราชามาจุลต้องทิ้งกายนะ สกลข้าสู่ชื่อ นะ ตรากล
ถึงห่วง สมบัติ ก็จำต้องทิ้งขาดลมลงไปกลิ้ง เหมือนดัง ไม้ทน จะนอนรอไฟ อยู่บน กองฟอนขาดโค เคียงนอน พอนางแม่น้อย
มาตัว เราตายอะไรแล้วติดลาผัวเมียญาติมิตรนำเข้าไปด้วยหรือไม่ รักกันปานกลืน ก็ยังกลับกลายพอเราล้มตายเขาก็พากันกลัว
เมื่อแรก รักกันนะปลามันข้าวไม่มันน่าชื่นใจ จริง ทูลหัว แต่พอเราตายทำไม มากลัว เกรงเมียเกรงผัว จะฟื้น ขึ้นมา
นาคิดมานาคา เราท่านยอมทราบแต่ไม่เห็นเกตลาบนำก็เลยพาความจริงมีประจำนำเห็นอยู่ตามตาแต่ไม่เห็นลากันเสียบากลือ
พอเราเป็นพี่เขาก็มีคู่ใหม่ ลืมพี่สางคนตาย เสียแล้ว เจ้าเอ๋ยคู่เก่าเป็นเปรตไม่มีคน สั่งเวยตรวจศาสตร์ไม่ เคยได้กิน อะไร
นาพี่หลอกคนยอมเคยเห็นมากมีแต่ว่าคนหลอกผีน้ำ มาเป็นลาเป็นได้ พอเราสิ้นลอมาลงไปล้มละลายเขาจะมาร้องไห้สักกี่วัน
พอน้ำตาแห้งนวลแป้ง มาแทนเริ่มจะมองแฟน ด้วยความเพ้อฝันมาพบมิตรใหม่ คนเป็นไม้ ตกมัน ก็เลมคำมัน ไปลอง มัวเมา เอ
ถ้อยที่สาทกหยิบยกมา
ง
ยอมผู้ฟังนำก็คงจะเหงา ท่านมาร้องเทศก็มองบันทายท่านหยุดมา ในเรื่องโลกี นะ
จองวิจารกันหายแจ่มมาแจ้งฉันไม่ได้แกล้ง มากล่าว เสียดสีสู่เลือกสาระนายพระบาลียกขึ้นมาชี้ ให้ท่าน ได้ฟัง
โลกีสมบัติจำต้องขาดนะกระจายพอเราล้มตายนะจำต้องคืนทุกอย่างลาภยศเงินทอง เป็นของกลางกลางไม่มีอะไรสักอย่าง ให้ปิดร่างกาย
มาเปล่าไปเปล่า คุณโยมอย่าเฝ้า อะไรเงินทองเอาไปไม่ได้ ดอกนาโยมจำหัดปลอง หัดวาง ในสัง คาราทรัพย์สินมีค่า ก็ต้อง เว้นคืน
เงินบาทสุดท้ายที่เขาเอาใส่ปากสับปะเรอขอยางควักน้ำ ไม่ยอมให้เรากลืนคิดขึ้นมามันหนักคมขืนเลือผ้าสองพื้นได้ปิดร่างกาย
แต่พอคน เพลอสับเปรอเขาแก่ เอาพะม่วงผ้าแพร ไปเที่ยวเร่ขายต้องแต่ง ชุดเดียวกันทั้งวันเกิดวันตาย ต้องไปนอนเปลือยกาย อยู่บนเชิง ตะโกน นั้น แล
โอ้ โอ้